สายใยกศนนะคะ ในวันนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2556 นะคะ พบกับดิฉันอภิญญาบุญยประนายเช่นเคยค่ะ ในวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งที่นี่มีทั้งครูสอนดี แล้วก็สื่อดีๆ ที่เราต้องมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แต่ว่าก่อนที่เรานะคะ อย่างที่บอกว่าที่นี่นะคะมีโครงการที่เรียกว่าโอ้โหเป็นครูสอนดี แล้วก็มีสื่อดีๆ อย่างที่ว่านี้นะคะ ต้องถามก่อนว่าเรามีการส่งเสริมการจัดการชุมชนอย่างไร การส่งเสริมการเรียนรู้ในชุมชนอย่างไรนะคะสำหรับสำนักงานจังหวัดกศนของกำแพงเพชรนี้นะคะเรียนถามท่านดรยุพินบัวคอมค่ะ
ค่ะในเรื่องของการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในชุมชนนี่นะคะ เป็นนโยบายของกศนของเราอยู่แล้ว ทางสำนักงานกศนกำแพงเพชรก็ได้นำ องค์ความรู้แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่มีอยู่แล้วในชุมชนนี่นะคะ ไปบูรณาการกับความรู้ให้เชื่อมโยงกับหลักสูตรกศน
ค่ะ
ต่างๆนะคะ ในส่วนของเราได้รับรางวัลครูแสนดีด้วย แล้วก็จังหวัดกำแพงเพชรก็เป็น1ใน10จังหวัดที่ได้รับรางวัลนะคะ โดยเราทำงานร่วมกับมหาลัยราชภัฏกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็ สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1 ในส่วนของกศนเองเราได้รับผิดชอบในเรื่องของการผลิตสื่อแหล่งเรียนรู้เผยแพร่ในสื่อต่างๆนะคะตอนนี้ที่ดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ เหตุที่เราได้รับรางวัลครูสอนดีเนี่ยคือเรามีการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายค่อนข้างมาก
ค่ะ
และที่สำคัญเรามีสื่อดีด้วย
ค่ะ
สื่อที่ว่านี้เรามีแนวคิดในการจัดทำอย่างไรคะอาจารย์คะ
ในเรื่องของสื่อนี้เราองค์ความรู้มีอยู่แล้วในชุมชนทำอย่างไรให้องค์ความรู้ตัวนี้มาบูรณาการกับสื่อที่ทันสมัยทำให้ผู้เรียนทั้งในระบบนอกระบบหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้
ผู้ใหญ่โตมาก็เข้า YouTube กันนะคะ เป็นสื่อปกติไปแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยต้องเอาการศึกษาของเราเข้าไปสู่เทคโนโลยีเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น ทีนี้กระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปของสื่อบนโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายเนี่ยเรามีขั้นตอนอย่างไรคะ เรื่องนี้คงต้องเรียนถามทางด้านอาจารย์มงคลนะคะพลายชมพูนุชนะคะ ท่านผอ.ของอำเภอไทรงาม
ครับ
ค่ะ
ครับในส่วน แหล่งเรียนรู้ที่เราจะทำมาเป็นเรื่องของลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะเริ่มต้นเราก็คือเราทุกที่เราจะมีแหล่งเรียนรู้ที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านบ้างเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นบ้างเป็นแหล่งเรียนรู้ที่จัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตเป็นวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ที่ทุกที่ก็คงจะมีอยู่นะครับ แต่ว่า เราเริ่มมาด้วยการเราสำรวจแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ในชุมชนนะในทุกหมู่บ้าน ในทุกตำบลในทุกอำเภอของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับในการที่จะมาคัดสรรว่า แหล่งเรียนรู้ที่ไหนที่จะเหมาะกับการที่จะนำมาเผยแพร่นะครับแล้วก็ได้รวบรวมเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ในเป็นเล่มไว้เป็นสรุปไว้อย่างชัดเจนนะครับในทุกๆอำเภอจากนั้นเราก็ได้ลองพิจารณาว่าแหล่งเรียนรู้ไหนนะที่เหมาะสมสำหรับที่จะ นำมาทำเป็นหลักสูตรนะครับซึ่งหลักสูตรที่เราทำนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการบูรณาการหลักสูตรกศน 51 ที่นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนกันอยู่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราอยากเห็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมประเพณีนั้นไปสู่ความคิดของนักศึกษาครับ
คือไปค้นหาก่อนว่าในกำแพงเพชรซึ่งเป็นจังหวัดเก่าแก่มีภูมิปัญญาหลายอย่างที่น่าสนใจไปศึกษาก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ ครับ
หลังจากที่ไปค้นหาแล้วทำยังไงต่อคะ
ค้นหาเสร็จเราก็มาคัดเลือกที่จะความเหมาะสมสำหรับการที่จะมาทำหลักสูตรการศึกษานอกเรียนเป็นวิชาเลือกให้ครูในกศนนั้นสามารถนำไปใช้ได้ผมยกตัวอย่างในวิชาต่างๆที่เราดำเนินการจัดทำหลักสูตรเป็นวิชาเลือกเนี่ยนะครับเช่นอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรวิชาเนี่ยนะครับซึ่งวิชาต่างๆที่ผมจะนำเรียนเนี่ยมันเป็นวิชาที่เราขออนุญาตที่กลุ่มพัฒนาการศึกษาแล้วก็ได้รหัสวิชามาเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะลงทะเบียนได้และที่อื่นๆก็สามารถจะดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปลงทะเบียนให้กับนักศึกษาได้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างวิชาอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยซึ่ง มันเป็นพื้นฐานของคนทั้งจังหวัดกำแพงเพชรและ
ค่ะ
คนในประเทศไทยแล้วเนื่องจากว่าจังหวัดกำแพงเพชร
อืม
เป็นหนึ่งในมรดกโลกที่ควบคู่ไปกับทางสุโขทัยเป็นเมืองหน้าด่านเป็นเมืองเชียงราวเราก็อยากเห็นคนกำแพงเพชรได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราต้องรู้รากเหง้าของเราเองก่อน
ใช่ใช่แล้วก็คนอื่นก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้เดี๋ยวท่านผอ.ดร.ยุพิน
ค่ะ
บัวคอมก็กรุณานำเรียนต่อไปผมยกตัวอย่างในความ
อืม
เป็นมาของกำแพงเพชรมีข้อดีข้อเสียมีดีอะไรในการที่จะ
ก็จะได้รู้ทั้งภูมิศาสตร์แล้วก็รู้ไปถึงวิทยาศาสตร์อีกด้วย
วิทยาศาสตร์นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของภูมิปัญญา
ค่ะ
วัฒนธรรมประเพณีเช่นลิเกนะฮะลิเกหลายท่านโอ้ยงงว่าจะเอามาเป็นหลักสูตรในวิชาเลือกได้ยังไงนะครับ
ค่ะ
ที่อำเภอคลองขลุงได้ตั้งชื่อเรื่องภูมิปัญญาวัฒนธรรมพื้นบ้านการแสดงลิเก
ค่ะ
เนื่องจากว่าที่คลองขลุงมีลิเกเด็กนะครับแล้วก็เป็นนักศึกษาของกศนอยู่ด้วยเช่นกันในที่เข้ามาอยู่ในวงคณะลิเกและเป็นนักศึกษากศนก็ได้นำหลักสูตรนี้
ค่ะ
มาลงทะเบียนเรียนเช่นกันซึ่งจะทำให้รู้วัฒนธรรมประเพณีนะครับอีกประการหนึ่งที่กศนไทรงามที่ของผมเป็นผู้บริหารอยู่เองนั้นนะฮะเรื่องของศิลปะการแทงหยวก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นว่าหลายๆที่เนี่ยมีน้อยแล้วนะครับมีคนที่มีความรู้เรื่องการแทงหยวกค่อนข้างน้อยเราก็ไปทำหลักสูตรวิชาเลือกขึ้นมาเป็นเรื่องของการแทงหยวกนะครับเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้และลงทะเบียนเรียนด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่เห็นสวยงามอยู่ในจอนี้นะคะก็คือ
ครับ
วิธีการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะที่เรียกว่ามีการจัดทำให้เป็นรูปเล่ม
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการทำเป็นสื่อออกมาชัดเจนมากคือหลังจากที่อาจารย์ได้ไปค้นหาแล้วก็รวบรวมมาแล้วว่านี่แหละคัดเลือกมาแล้วว่านี่แหละคือวิชาชีพเป็นวิชาเลือกที่เหมาะที่จะมาเรียนรู้
ครับ
อาจารย์วงกว้าง
ครับสำหรับหลังจากที่เราได้ทำเป็นหลักสูตรวิชาเลือกแล้วทำคู่มือของครูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็ดำเนินการจัดทำเพื่อเผยแพร่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือเรื่องของการถ่ายทำเป็นวิดีโอเพื่อลงใน Facebook แล้วก็YouTube ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ให้คนทั่วไป สามารถที่จะมาดาวน์โหลด หรือสนใจก็มาดูเรื่องของหลักสูตรได้นะครับสามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในฐานศึกษาของท่าน หรือเป็นการศึกษาเพื่อตามอัธยาศัยที่หลาย
ค่ะ
ๆ คนก็เข้ามาเรียนรู้ได้เช่นกันนะครับ
ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆหรือว่าเป็นรายการเลยหรือว่ามีการจัดทำอย่างไรบ้าง
เป็น
คะ
คลิปที่พอทำการแทงหยวกทำอย่างไร หรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเป็นมาอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ในหลาย ๆ วิชาที่ผมยังไม่ได้นำเรียนเนี่ยทุกอำเภอนะครับนำเรียนว่า 11 อำเภอนั้นสามารถ มีหลักสูตรวิชาเลือก และดำเนินการทำ วิดีโอเพื่อที่จะลงใน YouTube และ Facebook ได้นะครับ ตัวอย่างอีกอันหนึงอยากนำเสนอก็คือกระทงสวยด้วยเปลือกข้าวโพดฮะ
ค่ะ
กระทงสวยด้วยเปลือกข้าวโพด
การถ่ายทำแต่ละเรื่องนะคะเราก็จะร่วมกับทีวีท้องถิ่นตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็สี่ด้านที่เราทำในสารคดีชวนรู้ผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม
Facebook ในชื่อของเหมือนที่ท่านผอ.มงคลท่านนำเรียนนะคะแล้วก็มีเว็บไซต์ภายใต้ชื่อเพื่อรวมลิงก์ต่างๆให้สืบค้นด้วยนะคะแล้วก็ยังมีการพัฒนาเป็นหนังสือน่าอ่าน Pocket Book ประกอบด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่เราทำตอนนี้นะคะ
ค่ะเวลาที่ผู้ที่สนใจอยากจะเข้าไปสืบค้นเรามีคำกลางหรือว่าสามารถที่จะเข้าไปในช่องทางไหนได้บ้างคะ
ตอนนี้ก็ถ้า Facebook ก็เข้าไปที่สื่อกศน.กำแพงเพชรท่านก็เข้าไปตัวนั้นด้วยถ้า
ค่ะ
YouTube นี่ก็พิมพ์ชื่อเรื่องที่เราสนใจ ค่ะในหัวข้อที่หลากหลาย
อย่างเช่นวันนี้ฟังว่าการแทงหยวกกล้วย
ค่ะก็พิมพ์การกระทงเปลือกข้าวโพดอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีหลายๆวิชาชีพค่ะอย่างการเพาะเห็ดที่ปางศิลาทองนะคะการเป่าแก้วที่ไซทองวัฒนาการทอผ้าไหมที่อำเภอขานุนะคะแล้วก็ผ้าปักชาวเขาแล้วก็มีนะคะที่คลองลานอย่างเงี้ยค่ะพัฒนาเป็นหลักสูตรการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำเราก็นำองค์ความรู้ตรงนี้ไปเชื่อมโยงตรงนั้นด้วยในเรื่องของการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ
พิมพ์เลยแทงหยวกกล้วย อา ค่ะ ค่ะ
ในบ้านหนังสืออัจฉริยะต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้ลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาชีพชุมชนทุกตำบลนะครับก็เราก็ได้สำรวจ ภูมิปัญญาและก็แหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับมาเป็นต้นทุนนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
การที่จะจัดกิจ
จีนแล้วก็เมียนมาพม่า
พม่า ที่เราเริ่มกับ ราชภัฏกำแพงเพชรที่ฝึกบุคลากรเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราได้สร้างห้องเรียนพัฒนาสู่อาเซียนเสร็จเราก็จะเพิ่มเติมภาษาให้ครบทุก7ภาษาเพื่อให้สมาชิกกลุ่มเนี่ยได้มาเรียนรู้แล้วก็สามารถทำมาค้าขายกับสมาชิกภายอาเซียนได้
อย่างน้อยก็ต้องพูดจาทำมาค้าขายได้
ค่ะให้เขาใช้ได้
นะคะแปลว่าในเบื้องต้น3ภาษานี้ต่อไปเราอาจจะเห็นว่าสลากตรงนี้จะไม่ได้แปะแค่ว่าการสานหมวกศูนย์ฝึกอาชีพแต่จะมีภาษาจีนภาษาพม่าอยู่กำกับอยู่ด้านท้ายรวมไปถึงในสื่ออาจารย์มีแนวโน้มว่าจะพัฒนาในอนาคตอย่างไรบ้างคะจะใส่เรียกว่าเป็นซับไตเติลภาษาอื่นๆด้วยไหมคะ
ค่ะ
ครับในส่วนของสื่อที่เข้าไปสู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีแนวทางมีทิศทางที่จะ
ค่ะ
ทำให้แปลเป็น 7 ภาษานะครับเพื่อที่จะรองรับในปีหน้าซึ่งสำนักงานกศนเนี่ยมีนโยบายที่จะให้อำเภอทุกอำเภอเป็นศูนย์ภาษา
ค่ะ
7 ภาษา เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็น่าจะต้องพัฒนาต่อเนื่องเพื่อให้มันเป็น 7 ภาษา อาจจะแปลอาจจะเริ่มด้วยภาษาอังกฤษนะครับภาษาจีน
ค่ะ
ภาษาง่ายๆก่อนในช่วงที่เราสามารถที่พัฒนาไปได้ แต่ว่าเป้าหมายเราก็คือ 7 ภาษาที่จะต้องเข้าสู่ ศูนย์เรียนรู้ 7 ภาษาของเข้าสู่อาเซียนนั่นเอง
ค่ะ อย่างนี้อาจารย์ผู้สอนนี่ต้องเชิญมาจากเจ้าของภาษาเลยด้วยไหมคะอาจารย์คะ
คือตอนนี้เราจะใช้ บุคลากรร่วมกับมหาลัย
ค่ะ
เรื่องที่ 3 ก็คือการรักษาและส่งเสริมสุขภาพที่ดีนะครับที่เราสามารถจะเข้าไป สืบค้นได้นะครับ เรื่องที่ 4 การประกอบอาชีพในท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร
ค่ะ
นะฮะว่าอยากรู้ว่าคนกำแพงเพชรเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้าง ก็เข้าไปดูใน ผมที่บอกเว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้นะครับวันชัยโอเค